พอโพลิเมอร์เข้าไปปุ๊บมันจะทำให้เกิดฟอกก็คือเกิดตะกอนเป็นก้อนขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีโพลิเมอร์มันจะรีบออกไป
ตัวนี้คือ auto polymer นะครับเป็นถังผสมโพลิเมอร์อัตโนมัติ auto polymer เครื่องผสมหรือว่าเครื่องกวนตะกอนอัตโนมัติเนี่ย จะทำหน้าที่ในการผสม ตะกอนผงไอโพลิเมอร์ผงนะครับ กับน้ำเพื่อให้ละลาย โดยจะมี inlet ของน้ำที่เป็นน้ำดีมาก่อนนะครับผม เป็นน้ำดีเข้าไปในเครื่องนะครับ เครื่องจะถูกแบ่งเป็น3ห้องเป็น3ก็เป็น3 batch เข้ามา มี hopper ตัวนี้เราเอาไว้เทโพลิเมอร์ และให้เครื่อง feed ลงไปเองทางช่องนี้แต่ตอนนี้อยู่ทำงานอยู่เนื่องจากว่าเราผสมเสร็จแล้วนะครับ batch แรกจะเป็นการกวน ช้าก่อน batch ที่2เป็นการกวนเร็ว batch ที่3เป็นตัวพักโพลิเมอร์ที่เอาไปใช้งานนะครับผม โอเคนี่ครับผม การทำไมเราต้องใช้เครื่อง auto polymer เพราะว่า1ทำให้เราประหยัดโพลิเมอร์เพราะเราสามารถ feed โพลิเมอร์ในอัตราที่เหมาะสมได้ 2มันจะทำให้การผสมของโพลิเมอร์กับน้ำดีขึ้นไม่เกิดการจับเป็นตะกอนหรือเป็นก้อนของโพลิเมอร์ ซึ่งเพราะว่าหากโพลิเมอร์เป็นตะกอนแล้วสิ่งที่ตามมาจะส่งผลต่อ ปั๊มโดสก็คือปั๊มที่ feed โพลิเมอร์เข้าไปนะครับ ปั๊มโดสตัวนี้ก็เป็นปั๊มที่ทำหน้าที่ feed โพลิเมอร์เข้าไปในเครื่องกวนตะกอนนะครับไอ้นั้นน้องมนต์ครับผมน้องมนต์มาดูหน้างานอยู่ เพราะการที่เครื่อง screw press จะทำงานได้ก็ต้องมีการโดสโพลิเมอร์ลงไปในถังใบนี้ด้วยเพื่อช่วยให้น้ำเสียทำให้ตะกอนจับตัวนะผม จะเห็นว่าตอนแรกยังเป็นน้ำเหลวๆเนี่ยนะครับพอมาเข้าถังกวนและมีการโดสโพลิเมอร์ก็จะ จับตัวเป็นตะกอนเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ overflow ลงไปในบ่อน้ำล้น ล้นลงมาเข้าเครื่อง screw press ตัวนี้เป็น3หัว นะครับผมเป็น3หัวสกรู และเป็นทีมงานของไซพินนะครับผม
เอาลงมาทางนะ พี่บอก5ใช่ไหม มาล้นหรือเปล่ามาล้นไหม
ระวังเดี๋ยวน้ำมันจะสเปรย์นะระวัง ตัวนี้คือตัวน้ำสเปรย์
ใช่มาล้นไหม
ถ้าเราบอกเงื่อนไขตอนแรกไม่ครบอ่ะ คนที่ ดีไซน์ต่อ สเปรย์ auto ส่วนในเรื่อง flow นี่ก็